อีเจ๊เคแฉสนั่นดาราหนุ่มผันตัวมาเล่นโอลิพัดลม
โอ้โหน่ากลัวนะเนี่ย OnlyFans เหรอแม่
ไม่ใช่
อืม
อุ้ยอันนี้ก็แซ่บเหมือนกันนะจ๊ะสำหรับเรื่องคดีนะคะศาลตัดสินแล้วค่ะสำหรับ
ครูไพบูลย์
ครูไพบูลย์
อ่ะเรื่องราวเป็นไงติดตามเริ่มเลย
เริ่มเลยจ้ะสำหรับข่าวแรกนะคะ อี เจเค
อ่า
ก็มาเปิดปากเปิดใจเธอ
ร้อนอ่ะร้อนอยากได้พัดลม
อุ้ยโซฮอตมากๆเอ
เออ
ออยากอยู่ในคลิปโอลี่พัดลมด้วย
<laughs> ไม่อยากดู
เราอยากดู
อยากดู
เรื่องนี้มันแซ่บมากเลยนะเธอเขาเนี่ยเป็นอดีตนักแสดงช่องดัง
ยังไง เออ เออ
อ่าแล้วก็เขา
เขาคือผู้หญิงผู้ชาย
ชายแท้
อุ้ยจริงเหรอ
เออชาย
ทำไมว่าเป็นชายแท้
ชายแท้เล่นกีฬาเพราะเขาเคยอยู่ในอดีตทีม
ทีมชาติเหรอ เฮ้ยจริงเหรอทีมชาติเยาวชนเลยเหรอแม่
ไม่ยังไม่ได้พูดเยาวชนเลยนะคะ
เอาเหรอ โป๊ะเหรอโป๊ะเหรอโป๊ะเหรอ
ไม่รู้สักทีมหนึ่งเออเอาแค่เกินๆอยู่สักทีมหนึ่งไม่รู้ทีมไหนแต่แต่รู้ว่า
แล้วยังไงแล้วมันยังแล้วมันยังไง
โปรไฟล์ดีมากหุ่นแซ่บมากตอนนี้ก็คือแบบออกกำลังกายฉ่ำมาก
เออเออเออ แล้ว
คือเขาเนี่ยผันตัวจากนักแสดงเนี่ย
อ่า อืม
มาหารายได้เสริม
เขาเป็นนักแสดงไง
ก็ใช่ไงก็เขาก็จะมาแสดงในแอปใหม่ไง
อ๋อ
แอปโอลิพัดลมเอางี้เปิดมาแล้ว
เออ
อี เจ เค เดี๋ยวให้ อีเจ
เออ
เค เล่าให้ฟังแต่ต้องบอกว่าเรื่องนี้แซ่บมากอ่ะ อี เจ เค เล่าเองแซ่
ว่ามาสิแม่
วู้
ว่าไงจ้าอีพวกผีทั้งสองตัว วันเนี้ยจะมีเรื่องแซ่บเรื่องเสียวที่ไปเจอมากับตัวจะมาเล่าให้ฟังนะจ๊ะ เป็นเรื่องราวของนักแสดงหนุ่มรูปหล่อผิวสีน้ำผึ้งเป็นที่หมายปองของสาวแท้และสาวเทียม ที่อยู่ดีๆไปโผล่หน้าอยู่ในแอป OnlyFans มามาฉันจะขอขยี้โปรไฟล์ผู้บ่าวอันนี้ให้ฟังนะจ๊ะ โปรไฟล์ดาว งานดี งานพรีเมียมหุ่นเอ่ยบ้าเอ่ยเลิศจ้า แต่ตอนเนี้ยที่เปิดทางด่วนให้กลุ่มลับได้ปลื้มใจกันแล้วนะจ๊ะ แต่เบื้องลึกระหว่างฉันกับนักแสดงหนุ่มรายนี้นะ ก็คือฉันจัดกันไปหลายแมตช์แล้วจ้ะ นักแสดงหนุ่มทรงเนี้ยใช้เงินเปย์ไปก็จะจบจ้า เพราะก่อนที่จะมาจวดจ้าดกับฉันเนี่ยพ่อหนุ่มสีผิวน้ำผึ้งรายนี้นะก็มักจะขอตรงขอตังเจ๊ตลอด ที่มักจะตัดพ้อว่าเงินน้อย เงินไม่มี อยากได้เงิน บ่อยๆเข้าอ่ะ ฉันก็เลยร่ายมนต์สาปไปหนึ่งบทนะจ๊ะ แต่ก็บล็อกขีดไปแล้วนะจ๊ะ พอค่ะ เจ๊ขอเตือน ถ้าคิดจะเปย์ไปให้มันพอดีนะจ๊ะ อีพีทั้งสอง
อืม
โอ้โหแม่ทำไมเรื่องมันราวมันแซ่บขนาดเนี้ย
เนาะ
อีเจ๊เคนี่มันปิ่มปากเลยเนาะ <laughs>
ใช่ มันได้กินของดี
เออเอามันบอกมันบอกเป็นของดีเหรอ
เออ มันบอกของดีโปรก็ดูโปรไฟล์ก็สิ
เออไม่แต่น้องเสียดายนะเอาจริงๆคือโปรไฟล์ดีอ่ะคือคือนี่มองว่าโอเคมันอาจจะเป็นเรื่องของการเปิดกว้างอ่าการเปิดกว้างแต่แบบเอ้ยมันจะมีความขัดสนเรื่องเงินหรือเปล่าเพราะว่าอีเจ๊เคเล่าหลังบ้านเหมือนกัน
เออ อ่า เออ
บอกว่ามีการแบบเจ๊เจ๊ขอยืมหน่อยเออแล้วไม่ใช่หลักไม่ไม่ใช่หลักสิบบาทห้าบาทนะ
เออ ยังไง
เออห้าหลัก
หรอ
หลักหมื่นอ่ะแม่
เออชอบยืม
แต่ไม่แต่ฉันไม่รู้ว่าเจ๊เคแบบจะใจบุญสุนทานหรือเปล่านางเป็นแม่พระเปล่า
<chuckles> เพราะอะไรคะ
เออพระแม่มาตีไปเออ
เออ เออมาตีเลยก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เบื้องลึกเบื้องหลังแล้วกันฉันเชื่อว่าพวกแฟนเพจของเราเนี่ยแก๊งแฟนเพจเนี่ยอาจจะเคยเห็นคลิปนักแสดงหนุ่มคนนี้แล้วก็ได้ที่ปิดปิดออกมา
เออ ไม่เปิดนะอย่าเที่ยวไปหานะในองลี่องลี่พัดลมอ่ะ
อ่าอ่า
เออเพราะมันสนั่นเลยเอาจริงๆแบบอันนี้ก็มีนะมันออกมาเป็นภาพนิ่ง
แบบ ถ้าเธอเห็นแค่ช่วงท้องเธอก็รู้แล้วว่าใครว้า
อุ้ย จะบอกเผยไหมอุ้ยเต็มเลยเนี่ยเออรอยแบบเต็มเลยเนี่ยเออ
รอยอะไร รอยอะไรอ่ะตำรอยตำอ๋อรอยสัก
เออรอยต่ำคิดแต่เรื่องแบบนั้นแหละ
<laughs> เออ
แต่เรื่องนี้
ยังไง
โอ้โหเรื่องนี้มันเกี่ยวเรื่องของครอบครัวเหมือนกันแต่เขาใช้คำว่าเป็นอดีตครอบครัว
อ๋อ อ่า
เรื่องราวมันสืบสาวราวเรื่องเกี่ยวเรื่องของความรักความพัลวันครอบครัวมีน้อยมีใหญ่ฟ้องลงฟ้องร้องเออกับเอ่อครูไพบูลย์แสงเดือนรู้จักไหมเอ
เออ อ่ารู้จักจวดจาดป่ะ
อ เขามีเขามีฉายานะ
ยังไงคะ
กงยูเมืองไทยเออคือตอนนี้คือพี่พี่พี่ไพบูลย์คือแบบ
เออเออ ซิกแพคเนาะ
เขาปั้นซิกแพคคือแบบโอ้โหหล่อเหลาเอาการแต่ใดๆก็แต่นอกจากภาพปัจจุบันที่หลายคนเห็นกันแล้วเนี่ยมันมีเรื่องหนึ่งที่หลายคนจับตามองกันอยู่เรื่องของคดีคดีฟ้องร้องนะฮะที่เป็นเกี่ยวกับคดีเรื่องของพรากผู้เยาว์
อืม อืม ค่ะ เออเออเออ
อืมหลายคนถามว่าเฮ้ยคดีพรากผู้เยาว์เกิดขึ้นได้ยังไง
ค่ะ
ต้องเกิดขึ้นย้อนกลับไปตอนที่จำได้ไหมว่าคุณไพบูลย์เนี่ยเขามีภรรยาคนแรกที่เรารู้กันก็คือคุณเอ๋มิลา
อ่าใช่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 
อ่า ซึ่งคุณเอ๋มิลามาออกรายการรายการดังเกี่ยวเรื่องของว่าเออความสัมพันธ์โน่นนี่นั่นของสามีตนเองเนี่ยมีความสัมพันธ์กับอ่านักร้องในสังกัดไปไปมาๆโยงไปที่ครูไพบูลย์เออ
ค่ะ ค่ะ
พอโยงครูไพบูลย์ปุ๊บนั่นแหละก็มีการขุดข้อมูลมามาโยงถึงคุณกระต่ายพรรณนิภาอ่า
อ่าอ่าก็คืออดีตภรรยาคนที่สองที่เป็นเด็กเหมือนกัน
ภรรยาคนที่สองอืม ที่เป็นเด็กเหมือนกันซึ่งซึ่งเขารู้จักกันในช่วงที่อ่าเขาเรียกว่าอ่าสอนกันอยู่นั่นแหละอ่า
เออ เออร้องเพลงไปร้องเพลงมาจับไมค์เออ <laughs>
สุดท้ายปุ๊บใช่สุดท้ายปุ๊บคุณเอ๋มิลาก็ขอหย่า
อ่ะ
กับครูไพบูลย์
จ้ะ
อ่าครูไพบูลย์ก็เลยได้มาร่วมหอลงลงตกล่องปองชิ้น
อากะกระต่าย
อ่ากระต่ายแต่ก็คือใช้ชีวิตรักครอบครัวกันได้ระยะหนึ่ง
แป๊บแป๊บหนึ่งเนาะอืม
ก็ก็หย่ากันไป
เออ
อืมทีนี้หย่ากันไปปุ๊บแต่ในช่วงนั้นก็จะมีเรื่องของคดีการฟ้องร้องเกี่ยวเรื่องของแบบขอสิทธิ์ลูกของคุณเอ๋มิลาเนี่ย
ค่ะ อ่าด้วย
มาดูแลซึ่งคดีนี้เนี่ยทางคุณเอ๋มิลาก็ชนะไปแต่หลังจากนั้นแหละปุ๊บครูไพบูลย์เขาฟ้องคุณเอ๋มิลาข้อหาหมิ่นประมาท
อืม ค่ะ ว้าย
เออทำให้ คุณเอ๋มิลา เออ ทำให้คุณไพบูลย์เนี่ยเสื่อมเสีย เสื่อมเสียชื่อเสียงเออ
เสียชื่อเสียง เออ
เสื่อมเสียชื่อเสียง ทีนี้แหละ คุณเอ๋ก็เลยแบบ เฮ้ย ฟ้องฉันทำไมอะ
ทำไมอะ
ฉัน ฉันทำอะไรให้ ก็เลยกลายเป็นที่มาของการฟ้องคดีพรากผู้เยาว์
เออ เลิศอืม
ทำไมถึงเป็นพรากผู้เยาว์
ทำไม?
คดีพรากผู้เยาว์เนี่ยมัน มันพรากผู้เยาว์เขานับอายุตั้งแต่ อ่า ต่ำกว่า สิบแปด ปี
ค่ะ
ณ ตอนนั้นที่คุณเอ๋กับคุณไพบูลย์ที่คบกันอยู่
ค่ะ
คุณเอ๋อายุ สิบหก ปี
อ้าว สิบหก เหรอ แต่ทีนี้คนก็จะมาคิดว่า
อืม
เอ๊ะ มัน มันการยินยอม อะไรอย่างงี้หรือเปล่า แต่ว่าทีนี้ศาลเขาตัดสินใช่เปล่า?
อืม ใช่ คือด้วย ด้วยเรื่องราวแบบนี้ ผู้ที่เป็นเจ้าทุกข์
ค่ะ
เป็นผู้ร้องเอง
อา
หลักทงหลักฐานต่าง ๆ ก็คงจะมีแหละ เออไม่งั้นมันก็
เออ ๆ
มันก็ ก็คงจะไม่เข้าในเรื่องของการพิจารณาคดีทางศาลแหละ
ค่ะเออจริง
ทีนี้พอเข้า ศาลชั้นต้นปุ๊บ เรื่องราวต่าง
ค่ะ
ๆ มันก็ผ่านไป
จ้ะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม
ศาลชั้นต้นตัดสินเลยพี่ปูนทุกคนบอกว่า
ว่า
คุณครูไพบูลย์เนี่ยต้องสั่งจำคุก แปด ปีโดยไม่รอลงอาญา
ค่ะ
อา ตอนนั้นก็คือช็อกมาก แต่
แต่
แต่นี้ทางครูไพบูลย์ก็ขอยื่นอุทธรณ์
อายื่นไปต่ออืม
อา ยื่นไปต่อ จนมากระทั่งล่าสุดในปีนี้
ค่ะ
เมื่อ อืม ต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา
ค่ะ
ศาลอุทธรณ์มีคำสั่งเลยครับ บอกว่าให้ยื่น อ่า คำตัดสินเหมือนกับศาลชั้นต้น
อ้อ
เท่ากับว่าทางครูไพบูลย์เนี่ยนะครับ ก็คือต้องจำคุกโดยไม่รอลงอาญา แปด ปีด้วยกัน
แปด ปี
อืม
ก็จะเป็น เอ่อ กงยูในกรงขัง
โอ๊ย
ใช่เปล่าเธอ
ใช่ ๆ แต่ทีนี้อะความเคลื่อนไหวทางฝั่งของคุณทนาย ฝั่งของคุณเอ๋
ค่ะ
มิลาเองเนี่ย ก็ออกมาเคลื่อนไหวบอกให้ว่ากระบวนการทางยุติธรรมเกี่ยวเรื่องของครอบครัวพรากผู้เยาว์เนี่ย มันได้เกิดขึ้นให้เห็นเป็นกิจลักษณะแล้ว อันนี้คือเรามองว่า
อา
ถ้าเป็นเรื่องของคดีความที่ว่ากันไปตามการพิจารณาของศาลก็ว่ากันตามไปตามความผิดเนาะอืม
ก็ตามเออใช่ ๆ ก็เรื่องนี้เนาะ ก็เหมือนกับว่าเป็นเคสที่ให้ศึกษาด้วย
อืม อืม ๆ
นะ แม้ว่าจะยินยอมมีบุตรอะไรกันก็แล้วแต่
ใช่
แต่ถ้าเกิดหลักฐานก่อนหน้าเนี้ย
อืม
ก่อนที่เขาจะมาคบหาดูใจกัน อันนี้ก็ต้องไปดูนะคะว่าคุณเอ๋มิลามีหลักฐานอะไรบ้าง
อืม ถูก ถูกต้อง
ถ้าเกิดหลักฐานไม่แน่นจริง ๆ เนี่ย
อืม
ศาลคงไม่สั่งตัดสินจำคุกถูกไหมคะ
ถูกไหม ถูก
อา อา หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวก็ต้องติดตามกันต่อเนาะว่า
เออ
ครูไพบูลย์เนี่ยเขาจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรยังไงบ้าง
เออ
ออกมาจะสู้คดีอะไรต่อไหม หรือว่าจะมีอะไรยังไงประกาเออ
อืมจะประกงประกันอะไรยังไงหรือเปล่า
เออ ๆ
นะครับ ก็ติดตามกันไป แต่ใดก็แล้วแต่เรื่องนี้เนี่ยเป็นอุทาหรณ์ได้ดีสำหรับคนในยุคนี้เลยนะ
จริง
คือเดี๋ยวนี้คือโลก
จริง
Social มันไวอะ
ใช่ แล้วก็
การได้เจอกันมันไวมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
ใช่
โอเค ทุกอย่างมันโตขึ้นก็จริงแต่อย่าลืมว่ากระบวนการกฎหมายกับช่วงอายุที่ยังเป็นเส้นที่แบ่งเพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยของเยาวชน
ใช่ ๆ ใช่
และก็เติบโตไปยังคงมีอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นอุทาหรณ์กันต่อไป
อืม โอ้โฮ บอกเลยว่าวันนี้นะคะ
อืม
ของเราเนี่ยก็คือแซ่บมาก
ดูวิชาการมากเลยนะ
เชิงอัจฉริยะมากแซ่บมาก
<chuckles>
อ้อ เรื่องราวก็มีประมาณนี้
อา
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อ
จ้ะ
นะจ๊ะ
ติดตามกัน วันนี้เราจะไปไหนหรือเปล่า?
ไปศาล <laughs>
<laughs>
ไปศาล
ไปศาลไหน
ฮะศาลไคฟง
ศาลไหน <laughs> มุกนี้มันเก่าแล้ว
ให้ เหรอ ให้ปะเครื่องประหารหัวหัวสุนัขไปค่ะ
เออ งั้นไป งั้นไป งั้นไป
ไปศาลกันนะคุณผู้ชม เจอกันค่ะ
จ้ะ ไม่พลาดทุกเรื่องราว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามทุกแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ